สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะ ในโหมด CM นะฮะ กับฮีโร่ Ellonia นะ
No delay.
ศัตรูหายไป
It is inevitable. I assure you victory.
ต้องบล็อกคลิปไม่ให้เขาลากว่ะ
Sleekly. I assure you victory.
ลาเคลียร์ได้อยู่นะ
Sleekly.
เขาว่าปะ
Your bones will crack like ice.
ปัดฟาร์ม
I assure you victory.
ดีให้อยู่เนี่ย
The cold consumes the meek.
เรวานอร์มา ผมไม่น่ารอดแล้ว
ผมแยกนะ
It is inevitable. I'll be seeing you real soon. Regeneration. I bring an age of frost.
ได้
Sleekly. It is inevitable. Like a winter chill.
บล็อกไปบวกกบเลยปะ เรวนอร์ก็ได้
I assure you victory.
ต้องกดเลนมันหน่อยอะ
Like a winter chill.
มันดึงเอาวะ
It is
น่าจะมีวอนตรงเสาวะ
บัตรอยู่สาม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 
เช็คแป๊บเช็คแป๊บ
like a winter chill.
ผมกลับนะ
มาหน่อยดิ
I assure you victory. It is inevitable.
ต่อกันนะ
Like a winter chill.
โอ้เห็นเหรอ
Sleekly.
เจอนี่เจอนี่เจอนี่
Will crack like ice.
เออรอ จะช่วยเขาหน่อย บัตรเราอ่ะ
เฮ้ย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 ถอย
ถอยเพื่อนถอยอยู่แล้วแก้ววอนอยู่
ลืมเลยว่ามีบัตรไอ้เหี้ยมันเห็นนี่หว่าตอนเลือดน้อย
ปักจุดเดิมอีกแล้ว
มันเห็นโดนแก้มันไม่แก้นะ
No delay.
คือช่วงนี้ฮะ normal มันหาคิวนานนะเพราะว่ามันดึกละต้องหนีมากดเซม
บัตรแก้สามนะตอนนี้บนสาม
3 3 3
You victory. Like a winter chill.
โอ้
Sleekly.
ไม่เดินก็ไม่รอดอยู่ดี
มันรอบัตร6เว้ย
Like a winter chill. Sleekly.
เราได้สองไง
ไปหมดนะ
ไม่เป็นไร ฮีโร่เรา skill ดีกว่า ชิวๆ
แกไม่น่า
เอาเลย
บนสูง
ไม่ gank แช่เลนผมเป็น Ellonia sup นายต้องยืนเลนเพื่อนไม่ต้อง gank ไม่งั้นผมอยู่คนเดียวไม่ไหว
เดินกลางได้อยู่ไหมเมื่อกี้ คลิปมันรับสูงอะมันน่าจะขึ้น
รอ กำลังวิ่งไปรอก่อน
มันหวานหรือเปล่า
มันวอนเพื่อนมันวอน จะเอาบนเหรอเอาดิไปดิไปดิ
งั้นกดมัน
walk ไปเลย walk ไปเลย
ยิงไปยิงไป
ไม่น่ามา
ที่หัวมัน ยิงมันยิงมัน
ว้าวพูดเอา
หนืดไว้หนืดไว้ บัดมาบัดมา แรง
โดนสาดเลือดอะดิ
กบมันจะเอากลางนะมันฉีกกลางนะ
แข็งอยู่ในนี้แข็งอยู่ในนี้แข็งอยู่ในนี้บินล้อป่าไปแล้ว ผมโดนบัตรอันตีเมื่อกี้ สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยเลยอันตีซะแล้วกู
ดันบนเลย
ไอ้ผี
ผมทำเจาะเวทนะครับชิ้นต่อไป
ตรงนี้3กองเดี๋ยวใครจะมาฟัง
skill หนึ่งของ Ellonia มันจะเป็นการ ปล่อย กงจักรน้ำแข็งไงทำ damage นะครับเป็นเส้นตรงนะ skill 2วางพื้นนะครับ slow แล้วทำ damage ต่อเนื่อง skill 3เป็น skill stun อะแต่ว่ามันต้องเก็บ stack นะครับติดสถานะไอสถานะ frost นะ มันถึงจะ stun นานแล้วทำ damage แรง ulti ก็คล้ายๆกับ skill 1ครับแต่จะเป็น slow มากๆแล้วทำ damage ต่อเนื่องนะครับเหมือนเอา1และ2มารวมกันอะ
Okay.
มันหวานหรือเปล่า
รอ
เห็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดนสัตว์
เอาได้นะจริงๆอ่ะผมเชื่อได้
ยืนเหนือไปได้ปะ
Like a winter chill. I assure you victory.
มึงไม่น่าผลักใส่กูเพื่อนจริงๆนายน่าจะผลักใส่ต้นไม้หรืออะไรก็ได้
ผักใส่ต้นไม้ ถ้าติดต้นไม้ยังไม่โดนเลย
เออ
มาเยอะมันทำมาเยอะแรกๆอ่ะ ต้องใกล้ๆไม่ได้มีมานานนะเฮียตันนั่นอยู่
แล้วกู solo queue ไง ดันบนก่อนเลย บอกมาเพื่อนบวก
เล่นได้หมด
เฮ้ยกลางโดน
เอาเลยได้เลย
บัตรมาเอา
ไก่เป่าละ ทีกดอันติไว้รอเลยเพื่อนน่าจะโดนแล้วล่ะ
ไม่มีอติไม่มีอติ
กำลังไปกำลังไป เอาเรื่องยังวะ
โคตรหล่อ นี่ขนาดไม่มีอันตีนะ
เกิน แต่ว่า Ellonia มันต้อง skill ต่อเนื่องอะแล้วมันเปลือง mana มากเลยเว้ย ulti กระทาฟ้านะครับรู้สึกว่าเวลาเรา ulti ไปแล้วจังหวะ ulti มันกลับอะมันจะติดสถานะ frost คือ skill 3นะครับ จะเป็นการติดแช่แล้ว stun นะ
เล่นได้ตรงกลาง
เอาปะมี ulti ป่ะลักหน้ากลาง
เอา
เดี๋ยวตัดรุ่นก่อนตัดรุ่นก่อน
ลาดหมด
ไม่รอพระเอกเลย
มันรออยู่ข้างบน บัตรอยู่ข้างหลัง
สวย
ใช้ได้ตายเมียนติ
I assure you victory.
เล่นได้ข้างบน
เห็น ว่าอะ
น่าจะมีว่ะ
I assure you victory. Like a winter chill. No delay.
แล้วกูพลังอองไง
The enemy will fall before my might. I assure you victory. No delay.
เจอพลังออเข้าไป
You will not win.
You will soon regret your choice of lane.
Like a winter chill.
ยิงว่า
Sleepily.
สวยเลยวอล์กแล้วก็อันติ
Hark, winter's call.
วิ่งหาเลวานอนในบ้านหน่อย
No delay. I assure you. Like a winter chill. It is inevitable. No delay. Like a winter chill. Sleepily.
โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
The meek. The law of frost will devour all! You must wait until I am ready. I always win.
มาแล้ว
I assure you victory.
ผมเมนตีนะ
I assure you victory.
ใจ
ไม่น่าตายนะไม่น่าตายนะ
Sleepily.
รอดเลยก็ได้มั้ง
I assure you victory. Smackdown. It is inevitable.
ผมจริงผมเล่น Ellonia เว้ยผมจะชอบเล่นเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอนหน่อยสอน
ทำรีมานาแล้วก็ฟาร์ม ทำเสกนะครับเสกไปเลย เสกเสร็จก็ออก Wind Walk กิมมอไปไล่ solo queue ไม่มีวอนจ้า ฮีโร่เราอตอนนี้ได้เปรียบมันยังไม่มี BKB ไป
มันยังไม่มีของเลย
ใช่ถ้า late มาสู้ยาก มันมีด้วงอ่ะ
อ๋ออย่างเดียว
พลังอ น่าจะมีฟ้า
บนอะ
ออกกลางไปเล่นกลางไปผมเล่นกับกินเด็กสองคนเอง ulti ก่อนก็ได้นะเพื่อน ulti ก่อนก็ได้นะในป่า
ตรง
ulti ไป ulti ไป
บัตรอยู่ข้างหลัง
ไม่รอดจ้า ทิ้งเลย สี่ตัว
โหซ้อนไววะ
สี่ตัวบนอะ
แม่งกดดัดเลย
เอาไงเอาไงบวกไหม
ได้อยู่นะ รักหน้าอยู่อะ จะห่าง
อันติไปแล้วบัตรอะ
เก็บตังค์เลยนะ
กิมมอก่อนทุกคน
ซ้อนได้
อ๋อต่อเหรอ
เล่นไหมล่ะ ซื้อเกินไป
เพื่อนวิ่งมารับหน่อย กบมันน่าจะเครื่องติดแล้ว อุ่นเลย
บาดเข้ากลาง
เอาปะ วอน
มาขึ้นบนมา
แล้วผมเวลฉีกจัดเลยไงผมไป17แล้วอะ เป็นเจดดีกว่าวะโปรย skill ไกลๆอะ นี่น่าจะ fight สุดท้ายแล้วมั้ง
เฮ้ยรอพระเอกด้วย
ขออยู่หลังๆอย่างห่วงๆดีกว่า น่ากลัว
โอ้ยเหี้ยกูรอดได้ไงวะ
นั่นน่ะดิ
แม่งเปิดกูก่อนเลยสัตว์
รอได้ไงวะ
ปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็ม ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเหลือ2 วิอันตีหมดเลือดได้เด้ง
<laughs>
แม่งเลือดกูมันจะเด้งเต็มหลอดแล้วเชียว
คนเราผิดพลาดกันได้
ต้องให้แตกนะ ถ้าไม่แตกนะ ต้องรีบแตกสัก2ทางถ้ามันได้ BKB นะ
อยากจะถามว่าตัว damage ตีบ้านอยู่ไหน
มาช่วยกันตีดี
หนักหน้า
โดนแล้วเอ้ยไม่ไปช่วยเลวานอเลยเอาเลวานอ อืม เลือดลดเป็นน้ำโคตรแรง โอ้ย
เออหิว
GG ทุกคนเกมนี้ Ellonia ก็ประมาณนี้ครับหากดูเราชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับ
เฮ้ย ไวจังวะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบายครับ